ย่างลงไป ไปเบิ่งแคมของ ไปเบิ่งริมโขง
อ้ายสวยงามสวยงาม
ไปเบิ่งริมโขงสวยสวยพี่น้อง เพิ่นว่าสิเปิดต้อนรับแข่งเรือเพิ่นว่า เพิ่นปรุงแต่งก็งามงาม ผักทางพู้นจะเป็นฝั่งลาวพู้น อันนี้จะเป็นสะพานเนาะในสะพานสะพานไทยลาว ความไปสะหวันนะเขต ความมามุกดาหาร แม่ไข่ก็มาเที่ยว มาเที่ยวใต้สะพานสิมีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค ถ้ำพญานาคอยู่ตรงพู้นทางเทิง เพิ่นเฮ็ดคันไดลงงามงาม สะพานมิตรภาพสองไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ไข่ก็ได้มา มาไต่สะพานก็เพิ่นสิมีวางดอกไม้ขาย คันมาเบ่งพญานาคไปไหว้พญานาค พญานาคจะอยู่อยู่พระไปพุ่นเนาะทางหน้าเนาะพี่น้อง
โอ้ยงามสวยงาม
แม่ไข่ก็มาเที่ยว มาเที่ยวใต้สะพานสิมีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค
ถ่ายได้บ่
สวยสวยดอกไม้เพิ่น
ถ่ายรูปได้
ก็ขออนุญาตนำเพิ่นเนาะเพิ่นถ่ายรูปได้บ่ได้
โอ้ยงามเลย สวยงามสวยงามอะเลย
ก็เลยถ่าย พู้นสะพานอยู่ไกลพู้น
เที่ยวมุกดาหารเที่ยวมุกดาหาร
มีตลาดน้อยเพิ่นเปิดตลาดพู้น อันนี้จะเป็นสะพานเนาะในสะพานสะพานไทยลาว ความไปสะหวันนะเขต ความมามุกดาหาร สะพานสองสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง
อยู่หัวขัวอยู่ขัว
อยู่มุกดาหาร
สะพานสะพาน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปรอบๆ อันนี้เป็นสะพานสอง เพิ่นปรุงแต่งก็งามงาม ผักทางพู้นจะเป็นฝั่งลาวพู้น มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวมุกดาหารเด้อ สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงาม
อันนี้เป็นพังไทยเด้อนี่ พังมุกดาหาร สบายดีพี่น้องมุกดาหาร สะพานสองสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง
อยู่หัวขัวอยู่ขัว
อยู่มุกดาหาร
สะพานสะพาน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปรอบๆ อันนี้ขันเพิ่นขันมาบิ่งเพิ่นสิไปไปถวายพญานาค พญานาคอยู่ทางพู้นทางในพุ่นยังบ่ทันฮอด
พร้อมธูปจ้า
แม่ไข่ก็มาเที่ยว มาเที่ยวใต้สะพานที่มีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค ย่างลงไป ไปเบิ่งแคมของ ไปเบิ่งริมโขงนะ
อ้ายสวยงามสวยงาม
ไปเบิ่งริมโขงสวยสวยพี่น้อง สะพานสองสะพานมิตรภาพไทยลาวสอง
อยู่หัวขัวอยู่ขัว
อยู่มุกดาหาร
สะพานสะพาน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไปรอบๆพู้นสะพานอยู่ไกลพู้น
เที่ยวมุกดาหารเที่ยวมุกดาหาร
มีตลาดน้อยเพิ่นเปิดตลาด
ผ่านทางก่อน
ลงไปเบิ่งแคมโขง
เบิ่งน้ำของเบิ่งน้ำของ
แม่ไข่ก็มาเที่ยว มาเที่ยวใต้สะพานที่มีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค
ผ่านทางก่อน
ลงไปเบิ่งแคมโขง
เบิ่งน้ำของเบิ่งน้ำของ
สบายดีพี่น้องมุกดาหาร อันนี้ขันเพิ่นขันมาบิ่งเพิ่นจะไปไปถวายพญานาค พญานาคอยู่ทางพูนทางในก่อนยังบ่ทันฮอด
พร้อมธูปจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวมุกดาหารเด้อ สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงาม
สิมาฮอดนี่เพิ่นว่า อันนี้จะเป็นแคมของ อยู่ริมโขงเลยนี่ เพิ่นปรุงแต่งก็งามงาม ผักทางพู้นจะเป็นผักลาวพู้น เพิ่นว่าสิเปิดต้อนรับแข่งเรือเพิ่นว่า สะพานมิตรภาพสองไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่ไข่ก็ได้มา มาไต่สะพานกะเพิ่นสิมี พู้น อันนี้จะเป็นสะพานเนาะในสะพานสะพานไทยลาว ความไปสะหวันนะเขต ความมามุกดาหาร พู้นสะพานอยู่ไกลพู้น
เที่ยวมุกดาหารเที่ยวมุกดาหาร
มีตลาดน้อยเพิ่นเปิดตลาด ทำพญานาคอยู่ตรงพู้นทางเทิง เพิ่นเฮ็ดคันไดลงงามงาม นี่วางดอกไม้ขาย คันมาเบ่งพญานาคไปไหว้พญานาค พญานาคจะอยู่อยู่พระไปพุ่นเนาะทางหน้าเนาะพี่น้อง
โอ้ยงามสวยงาม
อันนี้เป็นพังไทยเด้อนี่ พังมุกดาหาร มาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวมุกดาหารเด้อ สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงาม ถ่ายได้บ่
โอ้ยสวยดอกไม้
ถ่ายรูปได้
ขออนุญาตนำเพิ่นเพิ่นถ่ายรูป
โอ้ยงามเลย สวยงามสวยงามเลย
เพิ่นว่าสิเปิดต้อนรับแข่งเรือเพิ่นว่า สบายดีพี่น้องมุกดาหาร
ถ่ายได้บ่
โอ้ยสวยดอกไม้
ถ่ายรูปได้
ขออนุญาตนำเพิ่นเพิ่นถ่ายรูป
โอ้ยงามเลย สวยงามสวยงามเลย
สวยงามเลยพี่น้องสวยงาม
ทาง
พูนจะผ่านอยู่ไกลพูน
เที่ยวมุกดาหารเที่ยวมุกดาหาร
มีตลาดน้อยเพิ่นเปิดตลาด มื้อนี้ก็ แม่ไข่มีโอกาสได้มาเที่ยว ไต่สะพาน
ฝั่งมุกดาหารเด้อ
มื้อนี้ก็ แม่ไข่มีโอกาสได้มาเที่ยว ไต่สะพาน
ฝั่งมุกดาหารเด้อ
วางดอกไม้ขาย คันมาเบ่งพญานาคไปไหว้พญานาคพญานาคจะอยู่อยู่พระไปพุ่นเนาะทางหน้าเนาะ
โอ้ยงามสวยงาม
แม่ไข่ก็มาเที่ยวมาเที่ยวใต้สะพานที่มีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค แม่ไข่ก็มาเที่ยวมาเที่ยวใต้สะพานที่มีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค สะพานมิตรภาพสองไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไข่ก็ได้มามาไต่สะพานกะเพิ่นสิมี สบายดีพี่น้องมุกดาหาร มื้อนี้ก็ แม่ไข่มีโอกาสได้มาเที่ยว ไต่สะพาน
ฝั่งมุกดาหารเด้อ
แม่ไข่ก็มาเที่ยวมาเที่ยวใต้สะพานที่มีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค มันปรุงแต่งก็งามงาม ผักทั้งพุ้นจะเป็นผักลาว
ถ่ายได้บ่
โอ้ยสวยดอกไม้
ถ่ายรูปได้
ขออนุญาตนำเพิ่นเพิ่นถ่ายรูป
โอ้ยงามเลย สวยงามสวยงามเลย
วางดอกไม้ขาย คันมาเบ่งพญานาคไปไหว้พญานาคพญานาคจะอยู่อยู่พระไปพุ่นเนาะทางหน้าเนาะ
โอ้ยงามสวยงามผ่านทางก่อน
ลงไปเบิ่งแคมป์โขง
เบิ่งน้ำของเบิ่งน้ำของ
ย่างลงไป ไปเบิ่งแคมป์ของ ไปเบิ่งริมโขงนะ
อ้ายสวยงามสวยงาม
ไปเบิ่งริมโขงสวยสวยพี่น้อง แม่ไข่ก็มาเที่ยว มาเที่ยวใต้สะพานสิมีตลาดน้อย แล้วก็มีวังพญานาค มีวางดอกไม้ขาย คันมาเบ่งพญานาคไปไหว้พญานาค พญานาคจะอยู่อยู่พระไปพุ่นเนาะทางหน้าเนาะพี่น้อง
โอ้ยงามสวยงามข้ามทางก่อน
ลงไปเบิ่งแคมป์โขง
เบิ่งน้ำของเบิ่งน้ำของ
ถ้ำพญานาคอยู่ตรงพู้นทางเทิง เพิ่นเฮ็ดคันไดลงงามงาม สะพานมิตรภาพสองไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไข่ก็ได้มา มาไต่สะพานกะเพิ่นสิ